สวัสดีครับผม ต่อนกเขานะครับเนาะถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาเบอร์ครับเด้อ นกต่อหลุดพี่น้อง นกต่อหลุดผม เออ เครื่องมือมานี่ ไม่ได้ไปใส่เลย อยู่จุดเดียวพี่น้อง มันหลุด <laughs> เจ้าของมาบอกว่านกต่อหลุดเลยให้มาต่อให้ครับไม่ได้ไปใส่มันเลย พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมึงเด้อ ครับผม หลุดตรงไหน เครื่องมือว่าได้ไปใส่พี่น้อง <laughs> คุ้มนกอย่างเดียวครับ นกต้อหลุด เลยต่อยเพิ่นครับ เดี๋ยวสิโทรไปบอกคนเมานะครับว่า เออ บ้านข้างๆเลยครับ เครื่องมือวันนี้พี่น้อง ต่อเครื่องมือ แต่ว่าไปใส่นะครับ วนวนเวียนแถวนี้นะ แต่ว่าผมว่ามัน คนมามันอยู่ในป่าป่าม่วงนี่แหละบ่ไปใส่ครับมันมีนกอยู่ สองตัวสามตัวแล้วแต่ว่า เอาเงี้ยให้กินเราลืมปิด พี่น้องอย่าไปหาเห็ดเด้อพี่น้อง เอาเงี้ยให้ให้กินเรา เชื่องเลยครับมันมีดินเลยเพอมันเป็นนกต่อมาแล้วครับผม หน้าตางามอยู่พี่น้อง เนื้อนกเป็นครับผม เนี่ย เชื่องดีพี่น้อง ก็ เครื่อง คุ้มกันโดนเติบพี่น้องตัวที่ลงเหยียบมาครับ เออออดก็ขนาด แต่บังเอิญในเจ้านี้มันออดเจ๊งมาเนี่ย เออออดเอาจนไหนเลยพี่น้อง เออ ท่านทีเขาจะมาเศร้าเลย เออ เอากันย่างครั้งเลยครับผม เนี่ยออดครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกแล้วมาเอาพี่น้องกะ ฝากพี่น้องเลยครับเด้อ ไปกดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ เปิดช่องไม้พี่น้อง สุดยอดเลย ครับเดี๋ยวบอกเพิ่นเบานะครับเนาะ โอ้ย หลุด นี่ไม้ผมเลยครับ ไม้แดงๆผูกขาไปเลย งามพี่น้องงาม บ่ดิ้นว่าพี่น้อง พอมันเคยเห็น มันมาแล้ว นกงามอยู่ครับนะครับ อืม เออ พอลูกพอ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  พอลูกพอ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 แล้วพอแล้วพอลูกพอแล้วพอแล้ว ครับเดี๋ยวสิ ไปบอกเล่าเมานะครับเนาะ รถมือ <laughs> เครื่องมือพี่น้อง โอ้เนี่ยครับฟางมวงแถวๆเนี่ย ปลาไปเนี่ยพี่น้อง แถวๆนี้ไปเนี่ยเนี่ย ปลาไปเนี่ย ครับผม เอาละครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปบอก คนเมานกนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นกต่อหลุด ยานคนยิ่งนะยานคนยิ่งเลย ว่ามันเสี่ยงยานคนยิ่งก็เลยไปต่อให้เพิ่นครับ เอาละครับขอบคุณครับติดตามนะครับเด้อฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย